สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ อือหือ หลังจากที่ทำใจมานานนะครับ ว่ายังไงยังไงก็อย่าให้พ่อของลูกฟ้องแม่ของลูกเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ในที่สุดมันก็เป็นไปแล้วนะครับ ความจริงก็คือความจริงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บอสบิ๊กฟ้องหมิ่นประมาทหมอลำจริงๆนะครับ ตอนที่นางไลฟ์สดด่าบอสบิ๊กหมิ่นบอสบิ๊กต่างๆนานาในไลฟ์สดครั้งนั้นนะครับ ตอนที่นางเดือด ที่เห็นพยบเนี่ยชนแก้วกับมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนนะครับ จึงเป็นที่มาการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ห้าล้านบาทนะครับ เพียงคนเดียวจริงๆ คนเดียวเท่านั้นที่บอสบิ๊กฟ้องนะครับ ก็เป็นหมอลำนี่เองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจอีเซียมภาคสี่ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ถามจังผัวเก่าฟ้องใครห้าล้านบาท ก็ฟ้องอีบัวบานไง ที่มันออกมาไลฟ์สดด่าเขาตอนนั้น อีบัวบานถึงแค้นสองเด้งไง ทั้งโดนผัวเก่าฟ้องห้าล้าน กับขายที่ขับไล่อีก เลยกลั่นแกล้งไม่ให้เจอลูก ไม่ให้คุยกับลูก ใช้ลูกเป็นเครื่องมือแก้แค้น นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ ตอนแรกๆผมก็หวังว่าอย่าได้ฟ้องเลยแม่ของลูกนะครับ แต่ตอนหลังๆนี่มาได้เห็นพฤติกรรมต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับของหมอลำนี่ ผมก็เลยกลับมาคิดใหม่อีกทีหนึ่งว่าโอ้ดีแล้วที่บอสบิ๊กฟ้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่านางไม่มีความสำนึกผิดอะไรเลยนะครับ นางก็พร่ำบอกว่านางเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะครับ เป็นผู้ถูกกระทำอยู่ร่ำไปแต่ความเป็นจริงแล้ว เธอเองนั่นแหละครับเป็นผู้กระทำเป็นผู้กระทำเสียเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สร้างความช้ำใจเสียใจที่สุดในชีวิตของอดีตนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เธอนี่แหละเป็นผู้ทำลายครอบครัวนะครับเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้บ้านแตกสาแหรกขาด ก็เพราะเธอ นอกใจสามีไปมีชู้นั่นแหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นางทำร้ายสามีครั้งแล้วครั้งเล่า แต่นางไม่สำนึกผิดเลยนะครับก็คงคิดว่าตนเองเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ร่ำไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นางส่อเจตนาไม่จริงใจตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับเพราะว่านางแอบยักยอกเงินกองกลาง เอาไปซื้อที่ดินนะครับโดยไม่บอกกล่าวสามีเลยนะครับเป็นชื่อของนางเพียงคนเดียว มาบอกให้รู้ทีหลังมันก็ เสียความรู้สึกไปแล้วนะครับ แต่ด้วยความรักเมียนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อดีตก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะครับผลสุดท้ายมาเลิกกัน ตอนที่นางสร้างเรื่องนะครับเลิกกันนางก็ฮุบเงินกองกลางไว้เพียงลำพังนะครับเอาไปเป็นของตน เพียงคนเดียวบอสบิ๊กไม่ได้สักบาทนะครับ ทั้งทั้งที่ควรจะแบ่งนะครับ ตามความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะครับเพราะว่า หามาด้วยกันนะครับแต่ว่านางไม่ยอมให้นะครับ ฮุบเอาไปเป็นของตนเพียงคนเดียวนะครับสอให้เห็นท่าแท้นะครับท่าแท้ของนางเลยเหรอ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แท้จริงแล้วเธอคือผู้กระทำนะครับไม่ใช่ผู้ถูกกระทำอย่างที่นางแอบอ้างเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มีหน้าล่ะว่าทำไมสังคมรุมประจานรุมด่ากันจัง <laughs> นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรก บอกว่าสมน้ำหน้ามันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นเรานะ อยากเลี้ยงก็ให้เลี้ยงไปเลย โตมามันก็รู้ มาหาเราเองแหละอีกไม่เกินสิบปีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอันนี้จริงนะคะเด็กๆโตไวค่ะ เผลอแป๊บๆพวกเขาก็โตแล้ว โตไปเขาก็ตามหาพ่อเอง แล้วตอนนั้นแหละใครทำดีทำไม่ดีย่อมมีผล เพราะเด็กเขาคิดเป็นย่อมมีคำตอบ รอในอนาคตนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงย่านแต่ชีอกแตกตายว่าสิ่งที่ลงทุนไปให้ผัวเก่าเจ็บมันจะไร้ค่าเมื่อเด็กๆโตขึ้น ขนาดบางคนพ่อไม่เคยเลี้ยงไม่เคยเจอหน้าเขาก็ยังตามหาพ่อแท้ๆของเขา นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนเราเลิกกับสามีใหม่ ขู่เราอยากได้ลูกเพื่อที่จะให้เราไปหา เราแค่ส่งเงินให้เดือนละ หกพัน ลูกสองคนตอนนี้ลูกโตเป็นหนุ่มแล้วมาอยู่กับเรา เด็กถ้าใครดีด้วยไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเขา เขาโตมาเขามีความคิดเป็นของเขาแค่อย่าทิ้งแบบปล่อยเงียบ เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราก็รักเขา พร้อม support เขาเมื่อใดที่เขาต้องการนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงค่ะดูประจำอีเต้ยอีจันนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารอดูไม่นานหรอกแม่เด็กโตขึ้นอีกหน่อยรู้จักโซเชียลมีโทรศัพท์ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วบอกใครก็เหยียบนางไม่ลงมั่นมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหยียบไม่ลงเพราะเหยียบไม่เจอมัน อยู่ใต้โคลนตมฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดีละทำไปใช้ลูกเป็นเครื่องมือล้างแค้นพ่อเวลาฟ้องจะได้มีหลักฐานชัดๆทำต่อไปอย่าหยุดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบัวจมไงตอนนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆถ้านางไม่สร้างประเด็นก่อนนะอยู่เงียบๆทำงานเลี้ยงลูกสร้างงานสร้างอาชีพให้องค์กรตัวเองสังคมก็ยังยินดีและ support แต่นางบัวตมทำเพราะสะใจและอยากจะเหยียบเขา เพราะเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะตัวเอง มันก็ทำให้สังคมตีกลับเลยเล่นงานนางถึงทุกวันนี้ขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันยังสงสารไม่ลงเลย ประเด็นแต่ละอย่างที่นางทำสุดติ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นความเห็นของบรรดาชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจ อีเซียมภาคสี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน